ดูนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นโจทย์ปัญหาร้อยละนะคะเขาบอกว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมีน้ำอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ถ้าวันนี้หนัก สี่สิบแปด นะคะ วันนี้จะมีส่วนที่ไม่เป็นน้ำนะคะ อยู่ในร่างกายประมาณกี่กิโล ตอนบอกเราเนี่ยบอกส่วนที่เป็นน้ำนะ บอกส่วนที่เป็นน้ำ แต่เวลาถามถามส่วนที่ไม่เป็นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากทำหลายขั้นตอนนะคะ แนะนำว่า ให้ใช้ส่วนที่ไม่เป็นน้ำเลยนะคะ ถ้าส่วนที่ไม่เป็นน้ำเนี่ยเจ็ดสิบ ส่วนส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นส่วนที่ไม่เป็นน้ำก็ต้องเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบส่วนร้อยค่ะ เท่ากับน้ำหนักตัวทั้งหมด น้ำหนักตัวทั้งหมดคือคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตั้งให้ตรงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่องว่างตรงนี้ใส่เป็นตัวแปร ตรงนี้แหละนะคะ ไอตัว x เนี่ยแหละก็คือน้ำหนักตัวที่ไม่เป็นน้ำนะคะ จากนั้นคูณไขว้ค่ะ คูณไขว้ก็จะได้เป็นแปด สาม ยี่สิบสี่ทดสอง สาม สี่ สิบสอง เป็นสิบสี่นะคะ นำร้อยขึ้นไปคูณกับ x นะคะ ก็จะได้เป็น นำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ หารด้วยร้อยค่ะ ก็จะได้ว่า x เนี่ยนะคะ เท่ากับ สิบสี่จุดสี่ กิโล ไอ้ สิบสี่จุดสี่ นี่แหละนะคะ คือน้ำหนักส่วนที่ไม่เป็นน้ำนะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยครูผมคิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนได้ไหม เดี๋ยวผมงง อ่า ได้นะคะ จะคิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมคิดให้ดู อ่า ถ้าคิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมว่าตรงนี้มันคือส่วนที่มีน้ำนะ นะคะ แต่อย่าลืมอ่านโจทย์ดีๆนะ เขาถามส่วนที่ไม่เป็นน้ำนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปลบอีกทีนึง อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือส่วนที่ไม่เป็นน้ำ ขอใช้ y แล้วกันนะคะ เดี๋ยวสับสน อ่ะ ย้ายขึ้นไปคูณค่ะ จะได้เป็น เจ็ด แปด ห้า สิบหก ทดห้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกห้า เป็น สามสิบสาม นะคะ อ่ะ ย้ายร้อยขึ้นไปคูณกับ y จากนั้นย้ายร้อยมาหารค่ะ อ่า ย้ายร้อยมาหาร ก็จะได้ เท่ากับ สามสิบสามจุดหก ค่ะ แต่เราตอบแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไอ้ส่วนเนี้ยนะคะคือส่วนที่ไม่เป็นน้ำนะคะ ไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือส่วนที่ไม่เป็นน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำน้ำหนักนะคะนำน้ำหนัก ส่วน ถ้าอยากรู้ส่วนที่ไม่ ส่วนไม่เป็นน้ำนะคะ ส่วนที่ไม่เป็นน้ำนะคะ ก็เอาน้ำหนักตัวทั้งหมดเนี่ยลบด้วยส่วนที่เป็นน้ำไป ส่วนที่เป็นน้ำคือ สามสิบสามจุดหก นะคะ ก็จะได้ สิบสี่จุดสี่ กิโล นะคะ ก็จะได้คำตอบเดียวกันเนาะ ไม่ว่าจะทำวิธีไหน แต่ว่าทำวิธีแรกเนี่ยนะคะ วิธีแรกเนี่ยมันจะไม่ต้องมาลบอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าวิธีสองมันจะมันก็จะเอามาลบ แต่มันก็ได้คำตอบเดียวกันนั่นแหละนะคะ ก็คือส่วนที่ไม่เป็นน้ำนะคะ ส่วนที่ ไม่เป็นน้ำนะคะ สิบสี่จุดสี่ กิโลกรัม